แบงค์ห้าสิบบาทรุ่นนี้นะครับ แบบใช้งานแล้วกับแบบที่ยังไม่ใช้งานเนี่ยราคาแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันในคลิปเลยครับ กับความสุขใจสไตล์คนสะสมทรัพย์ เชิญครับ การสะสมเพื่อความสุข นักสะสมควรศึกษาข้อมูลก่อนการสะสมนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมและท่านผู้ชมทุกท่าน ผมวรชิต มือใหม่สะสมทรัพย์ครับ คลิปนี้นะครับพามาดูแบงค์ยี่สิบเอ้ยไม่ใช่แบงค์ห้าสิบโพลิเมอร์นะครับ แบงค์รุ่นนี้จะเป็น ธนบัตรหมุนเวียนนะครับ แบบสิบห้า เป็น แบบแรกและแบบเดียวที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ พิมพ์เป็นใช้วัสดุเป็นโพลิเมอร์นะครับ จะมีความคงทนนะครับ สวยงามน่าสะสม แล้วผมมีเรื่องขำๆนิดๆจะเล่าให้ฟังด้วยนะครับ อันนี้ผมได้สั่งซื้อมานะครับ อันนี้ ซื้อมาจากใน สื่อออนไลน์นะครับ ก็อาจเป็น Facebook นะครับ จากเพื่อนนักสะสมพ่อค้าแม่ค้าที่เขามีสะสมนะครับ แบงค์รุ่นนี้นะครับ มีผลิต ขึ้นมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย เป็นหมวดปกตินะครับ สี่สิบสาม หมวดตัวอักษรนะครับ รวมหมวด ศูนย์ เอ พอนะครับ ศูนย์ เอ พอก็คือตัวนี้นะครับ A พอพานนะครับ แล้วก็จะมีหมวด ศูนย์ เอส พอด้วยนะครับ ก็อีกหนึ่งหมวดก็จะรวมเป็นทั้งหมด สี่สิบสี่ หมวดตัวอักษรนะครับ แล้วก็จะมีลายเซ็นของ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ กับลายเซ็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ แบบลายเซ็นนะครับ จำนวนการผลิตเนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับ น้อยมากไหมก็ถือว่าน้อยพอสมควรนะครับ ถ้าใครหาเก็บสะสมนะครับ ก็แนะนำ เพราะว่ารวมแล้วทั้งสี่ลายเซ็นเนี่ยมีไม่ถึง ไม่ถึงห้าสิบหมวดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ใบนี้นะครับ เป็นแบบ ผ่านใช้งานมานะครับ มันจะสะท้อนนิดนึง ผมไม่อยากแกะออก จะเห็นว่ามีตรงนี้จะมีรอย มีรอยพับนะครับ ลองปิด จึ๊บ โอเค พอจะมองเห็นนะครับ ตรงนี้จะมีรอยพับอยู่ เป็นรอยพับ เวลาแบบ ผ่านการใช้งานเนี่ยเขาจะพับเก็บใส่กระเป๋าตรงนี้จะมีรอยพับอยู่นะครับ ถ้าเป็นแบบผ่านการใช้งานมาแล้วเนี่ยราคาก็จะไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับณปัจจุบันที่ผมทำคลิปอยู่นี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนมีนาคมนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบใหม่ ยู เอ็น ซี ยังไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้นะครับ ใบนี้ก็ตกอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ เรื่องคำๆที่จะเล่าให้ฟังก็คือว่าผมเห็นแบงค์สองใบนี้นะครับที่เขาประกาศขายเนี่ยเขาโพสต์ขายในใน Facebook เนี่ย ผมสั่งผมมองตัวเลขผมนึกว่า เป็นเลขแฝดนะครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเลขเรียงนะครับคือ อ่าเก้าห้าแล้วก็เก้าหกแต่ผมเห็นเป็นเก้าหกทั้งสองใบ <laughs> ผมเห็นเขาขายถูกดีผมก็เลยซื้อมา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย แบงค์แบบนี้ผมมีหลายใบแล้วนะครับโดยเฉพาะหมวด สอง เอ พอเนี่ยผมก็มีแล้วแต่เป็นแบบผ่านใช้งานแล้ว แต่ว่าด้วย <laughs> ความแบบ กลัว จะไม่ได้นะครับกลัวมีคนอื่นซื้อตัดหน้านี่คือความใจร้อนของนักสะสมนะครับ ก็เลยได้เพิ่มมาอีกสองใบนะครับแต่เป็นแบบ ยู เอ็น ซี นะครับ แล้วก็มีเพิ่มใบนี้มาอีกใบหนึ่ง อันนี้นะครับเป็นแบงค์ หมุนเวียน แบบเก้านะครับ เป็นรุ่นแรกในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ สังเกตจากตัวเลขนะครับเพื่อนๆนักสะสมจะเห็นว่าสวยงามมากนะครับเก้าสองแปด เก้าเก้าเก้านะครับ เป็นชนิดราคาห้าบาทแต่สภาพนี่คือค่อนข้างเก่านะครับแล้วเขานักสะสมจะเรียกกันว่าแบบวินเทจนะครับมีขาดมี คราบนะครับมี รอยแหว่งมีอะไรนะครับแต่ว่าด้วยเลขสวยนะครับ ผมก็เลยซื้อมาใบนี้นะครับ ถ้า หลายบางคนอาจจะไม่ไม่รู้นะครับคิดว่าจะราคาแพงนะครับใบนี้ผมซื้อมาในราคาร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ใบนี้ ร้อยกว่าบาทซื้อเอามาเพื่อสะสมนะครับเพราะเห็นว่าเลขสวยนะครับ ใบนี้ นี่แหละครับเลยอยาก ให้ คนที่มีเก็บสะสมนะครับได้เข้ามาดูกันนะครับ ว่าจริงๆแล้ว แบงค์หรือธนบัตรที่เราเก็บสะสมเนี่ยแม้จะเก่านะครับ แต่ถ้าตัวเลขมีความสวยงามเนี่ยก็ยังสามารถซื้อขายได้นะครับมีราคามากกว่าหน้าแบงค์นะครับแต่ก็ไม่ได้มากมาย เหมือนที่อาจจะเคยเห็นในแบบ โซเชียลต่างๆนะครับที่แบบ ราคาแบบแพงมากๆนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นแบบว่า เป็นแบบที่หายากนะครับ ก็คลิปนี้ <laughs> ฝาก เรื่องขำๆไว้ให้ ฟังเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ